สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา reaction นะคะ รอบชิงบัลลังก์เพลงเร็วนะคะ ระหว่างเรียน ปักธงชัยประชานิรมิตและโรงเรียนสวนกุหลาบธนนะคะ โดยวันนี้นะคะเรามีผู้สนับสนุนนะคะนั่นก็คือแบรนด์ซาแซงนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเข้า นี่นะคะ เครื่องประดับสวยๆ Are you ready? Go.
ด้วยนายคชาคุณวุฒิวงศ์เจ้าสัวผู้ล่วงลับ มีความประสงค์ขอยกมรดกจำนวน 90,000 ล้านบาท ให้กับลูกชายที่หายสาบสูญไป จึงมีคำสั่งให้ทุกคนออกตามหา โดยทายาทตัวจริง จะมีปานแดงรูปหัวใจ บริเวณเหนืออกด้านซ้าย ขอให้ทุกคนเร่งออกตามหา โดยมีเลขาของผม เป็นผู้นำทีมปฏิบัติการครั้งนี้
Comedy มาก เออ เออ ผัดหมี่โคราช โอ้ เก่งมากเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
อีแก้วปิ้งขา
อ่ะหืยหอมลืมชะขายอยู่แถวไหนเนี่ย
ขายวัดมะวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยา
โอ้นี่แหละเพลงเร็วที่แบบ
ม ผู้คนล้นหลามราคา
ราคา
ไม่แพ
ไม่แพง
งมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย เจนิดน้องอีแค่อ่าลูกคำปลาน้องจากพี่ใจช่วยซื้อกันหน่อยนะอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่
เลิศเลิศ
อีแก้
อ
วปิ้
ี
งขา
หูควันคลุ้งชะขายดีไหมจ้า
ขายดิบขายดี ชื่อกระชอนตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรงไม่แพงด้วยสิ ซื้อไม่ซื้อไม่มีไก่เลี้ยงซื้อมาทำมาอย่างไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่มีไก่บ้านเนื้อมันอร่อย ผ่านไปผ่านมาเท่านี้จะซื้อบ้างสิจะซื้อหนูหน่อยอร่อยอร่อยอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่
ยายแพนม่วน
ไม่แพงหรอกพี่
เออโอ้ผัดกันให้ตายไปเลย เออประชันกันว่ะ โอ้โหแว็ก เออเออ
อี แก้วปิ้งขา
อะยังหมดเสียละเสียดายจริงเลย
ขายดิบขายดี ชื่อกระชอนตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรงไม่แพงด้วยสิ ซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่เลี้ยงซื้อมาแค่มาอย่าไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่บ้านเนื้อมันอร่อย ผ่านไปผ่านมาเท่านี้จะซื้อบ้างสิหนูซื้อหน่อยอร่อยอร่อยอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่
ไม่ว่าลูกแม่จะเป็นอะไร ขอแค่ลูกได้กลับมาอยู่กับแม่ก็พอนะ แก้วลูกสาวแม่
ชอบมากเลยอ่ะเขาเอา ความ comedy มาผูกกับเส้นเรื่องได้แบบ สนุกมากแล้วมีการยี่ขยี้ประเด็นแบบโอ้โหชอบมาก oh my god นี่แหละรอบเพลงเร็วที่แบบ ฉันทวินหาสุดๆโอเคเดี๋ยวไปรอดูส่วนทนเลย ทนต่อ
ของผมเป็น
กาลิเย่
Garnier Bright Complete วิตามินซี Plus Booster Serum ครับ
จองถนนเหรอ แล้วว่ามันรอนานไปนิดนึงอ่ะ
เมื่อนั้น หนุมานแสนของใจ จึงจรไป ใต้สมุทร สุดทา รา ศิลาทม ลงไป ใหญ่อัปรา จึงได้พบสุพรรณมัชชา นางปลา งาม รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจ ไว้ที่คุณ หวงคุณเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้า
ดนตรีอ่ะ
ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจ ของคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ ลองมารักกับพี่ลองมารักกันสิถ้าลองมารักกับพี่ก็จะไม่มีเสียใจจะถนอมดูแลจะไม่แปรเปลี่ยนไปพี่จะรักษาไว้ยิ่งกว่าใครในโลกา ถึงเจ้าจริงยิ่งกว่ารักผู้ใดจะรักจนชีพมาลายรักยิ่งยิ่งกว่าใคร
ถอดหน้ากาก ชีมาเต็มมากเลยอะ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับปากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ชีมาเต็มมากเลยอ่ะเลิศจัง โอ้ยไม่เดาคะแนนรอดูให้ครบ5แล้วเดี๋ยวมาจัดอันดับกันไปละ